กล่าวสวัสดีท่านด้วยนะครับอยู่สู่รายการ MN Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาป่าวประกาศในส่วนของงาน Caster Day นะครับ FunSeed นะครับ ในวันที่ 25 นี้นะครับ ก็อย่าลืมกันมาแล้วกันนะครับ ถ้าใครต้องการพบปะผมต้องการเจอหน้าผมเนี่ยเอาง่ายๆ ใครต้องการเจอหน้าผมเนี่ยมาที่งานนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่งานเนี่ยจะมีเป็นในส่วนของ <laughs> ต้องสั้นนี้สินะครับ ก็นี่ครับตักไข่ได้การ์ดนะครับ ในวันที่ 25 นี้เนาะเป็นลายใหม่นะครับ จัดที่ Union Mall ชั้น 6 นะครับ ใครที่ยังไม่เป็นใครไม่เคยไป Union Mall มีลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตารางกิจกรรมตามนี้เลยนะครับ แล้วก็แจกฟรี Overwatch นะครับสำหรับ lucky draw นะครับ เป็นรางวัลใหญ่ที่สุดนะครับ แจกตอน 17:30 น.นะครับ แล้วก็นี่ครับเห็นปะ lucky draw เพียงกดไลค์ก็ได้1สแตมป์แล้วนะ แล้วก็เป็นในส่วนของ Hearthstone นะครับ <laughs> แล้วก็แฮชแท็กเนี่ยจะได้ lucky draw ไป ในการสแตมป์อีกหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็นี่ครับของขาย lucky draw นะครับไม่ใช่ของขายคือเป็นของที่จะมีเป็นในส่วนนี้นะครับ นี่ครับของขายนะครับสมุด caster นะครับมีลายนักหน้าหลายตามากเลยนะครับ แล้วก็ทางเสื้อนะครับ T-shirt นะครับ มีขายในงานเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ wristband นะครับมีลายใหม่ด้วยนะ คือลายของทางคุณแซดบิงเขามันต้องชี้ยังไงผมไม่ทราบเอาไปแล้วกัน แล้วก็นี่ครับสติกเกอร์นะครับปกติขาย 50 บาท แต่ในงานขาย 30 บาทนะครับนะไปซื้อกันได้นะครับ แล้วก็นี่ครับโปสเตอร์นะครับคุณแซดบิง มีนางโปสเตอร์แล้วก็สมุดนะครับของคุณแซดบิงนะครับก็มีแค่นี้แหละในงาน Caster Day ของนี้นะครับ แล้วก็อีกในงาน Caster Day นี้นะครับจะจัดขึ้นภายในอีกแค่ เท่าไหร่เด ภายในอีกแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ มาพบปะกับพวกเราได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ งานเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ ตารางงานตามนี้เลย เมาขอโทษ ตารางงานตามนี้เลยนะครับ ก็ <laughs> มันจะชี้แบบนี้แล้วกันอะ เห็นไหมครับ ตารางงานตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ก็มีการแข่งขันเนาะก็อย่างที่เราทราบก็ 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ เห็นไหม 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ Lucky Draw Overwatch นะครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อนะกับคลิปหน้านะครับ ขอให้คุณเป็นผู้โชคดีในส่วนของ Lucky Draw นะครับ Overwatch เลยนะ ราคาเกือบ 1,600 กว่าบาทนะครับ เป็นรางวัลใหญ่สุดของงานเลยนะครับ ก็ตามนั้นแล้วกัน ไว้ต่อใหม่กับ part หน้านะครับ แล้วก็ไปเจอผมที่งาน Caster Day ได้นะครับ ก็ตามนั้นแล้วกัน ก็สวัสดีครับ bye bye จ้า bye bye ครับ <laughs> ง่ายดี ไปไปมามาบุย